ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆ
กินเข้าไป กินเข้าไปจะได้ตายเร็วๆ กลืนสิ ฉันบอกให้กลืน ถ้าไม่กลืนนะแกได้ขาดใจตายตอนนี้แน่ กลืน กลืนเข้าไปกลืน ทำไม มองทำไม คงคิดไม่ถึงละสิว่าคนอย่างคุณจะมีวันนี้ อดทนหน่อยนะคะ อีกไม่นาน คุณก็จะได้ตายพ้นจากสภาพที่น่าเวทนาอย่างนี้ คุณกับฉัน จะได้หมดเวรหมดกรรมกันสักที ตอนนี้อาการของท่านประธานทรุดหนักลงเรื่อยๆ หมอวินิจฉัยว่า ท่านคงจะไม่สามารถกลับมาทำงานได้อีกแล้ว ดังนั้นนะคะ ตอนนี้ดิฉันคงจะต้องรบกวนให้ทุกท่านช่วยดูแลกิจการของธนสารกรุ๊ปไปก่อน จนกว่าท่านประธานจะแต่งตั้งผู้บริหารคนใหม่
แล้วใครล่ะครับที่จะมาเป็นผู้บริหารคนใหม่
ดิฉันจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ แต่ว่าเขาเป็นชายหนุ่มที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความสามารถมาก รับรองว่าทุกท่านคงจะไม่ผิดหวังแน่ๆ
คุณประกิต เรื่องโครงการที่เชียงใหม่อ่ะไปเร่งให้ผมด้วยนะครับโทรตามเขาหน่อย คุณดาครับแฟกซ์ที่สิงคโปร์ผมแฟกซ์ไปแล้วเขาส่งกลับมาหรือยัง
ทำไมตาพัดไม่ยอมรับสายนะ ต่อห้องคุณพัดหน่อยสิ
เลขาของคุณพัดไม่อยู่ รับแทนดีไหมนะ
มันไม่มีใครรับเลยนะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ขอสายคุณพัดหน่อย
คุณพัดประชุมอยู่อะค่ะ ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรคะเดี๋ยวฟ้า ดิฉันจะเรียนให้คุณพัดทราบเองค่ะ
เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอชื่ออะไรนะ
ฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใส
ค่ะ ดิฉันชื่อฟ้าใสเป็นเลขาคนใหม่ของคุณไววิทย์ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณโทรมาจากไหนคะจะติดต่อเรื่องอะไรคะ
ฟ้าใส มันไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงอะ
วางสายไปแล้ว แต่ไม่รู้เลยว่าใครโทรมา อุ๊ย
มันทำอะไรในห้องผมไม่ทราบเหรอครับ
มารับโทรศัพท์ค่ะ
คุณเป็นเลขาไวยวิทย์นะครับไม่ใช่เลขาผม แล้วจะมารับโทรศัพท์ผมทำไม
คือ ดิฉันเห็นว่าเลขาของคุณไม่อยู่อะค่ะดิฉันก็เลยมารับโทรศัพท์แทน แต่ถ้า มันทำให้คุณไม่พอใจแล้วก็ ดิฉันขอโทษแล้วกันค่ะ
ผมไม่เป็นไรหรอกนะครับ กลัวแต่ไอ้วิทย์มันแหละครับ จะหาผมมาใช้เลขาคนสวยของมันทำให้ต้องเหนื่อย
ดิฉันมาทำงานนะคะ ถ้าจะต้องเหนื่อยเพราะเรื่องงาน ดิฉันทนได้ แต่ถ้าจะต้องเหนื่อยเพราะว่ามีใครบางคนมาคอยหาเรื่องแล้วก็ ดิฉัน
นี่ เป็นไรไปครับ บอบบางจังเลยนะ แต่นี่ตอนไหนก็ร้องไห้ซะแล้ว
ฉันเปล่านะคะ
เปล่าอะไรล่ะ ก็เห็นอยู่ว่าร้องไห้เนี่ย นี่คุณ ทำไมถึงขี้แยนักล่ะฮะ ดูสิ
ไอ้พัด เอ้า คุณฟ้าใส โอ้โหนี่ผมตามหาคุณฟ้าใสตั้งนานนะครับ
คุณไววิทย์มีอะไรให้ดิฉันรับใช้เหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ คือผมเนี่ยจะชวนคุณฟ้าใสเนี่ยไปทานอาหารเที่ยงด้วยกันครับ นี่มันเที่ยงกว่าแล้วนะครับ ไปกันนะครับ
ไปสิคุณ เออวิทย์เดี๋ยวฉันไปด้วย หิวพอดีเหมือนกันว่ะ ไปสิคุณ ถ้าปล่อยเจ้านายรอนานเนี่ย เดี๋ยวถูกตัดเงินเดือนนะ
เชิญครับไป
ฉันมาหาฟ้าใส
ฟ้าใสพักกลางวันอยู่ค่ะ ตอนบ่ายคงจะขึ้นมาไม่ทราบติดต่อธุระอะไรคะ
ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆคืนวันที่มันมีแต่ฝันร้ายทางที่เดินก็เดียว